กรงหนูแกสบี้ครับ อันนี้มีข้อดียังไงต้องบอกก่อนว่าตะแกรงเนี่ยมันเป็นทรงสูงนะครับ ส่วนอันดับต่อมาก็คือด้านหน้าเนี่ยเปิดกว้างมาก เวลาที่เราจะเอาน้องออกมาหรือทำความสะอาด หรือว่าจะหยิบจับอะไรต่างๆ มันจะได้ทำได้ง่ายครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ หากเราใส่เป็นขั้นบันได อันนี้แค่เอาภาพให้ดูเฉยๆนะ เวลาใส่จะเป็นขั้นบันไดแบบนี้ครับ เห็นไหมพื้นที่เหลืออีกเพียบเลยครับ เนี่ยมันเลยเป็นข้อดีของกรงครับ แล้วก็พอไอ้ตะแกรงตรงนี้สูงครับ มันจะทำให้น้องไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันแคบจนเกินไป เพราะจริงๆเนี่ยควรที่จะกว้างนะ ตรงเนี้ยข้างบนน้องจะได้รู้สึกปลอดโปร่งฮะ อันดับต่อมาอย่างเป็นของเล่น อันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ใส่ พื้นที่เหลือเพียบเลยครับ และอันดับต่อมาข้อดีก็คือว่ากรงเนี้ยฐานมันสูงที่ 15 เซนครับ เวลาน้องอึแล้วมันวิ่งนะครับ พอวิ่งอึมันจะกระเด็นออกใช่ไหมล่ะ ปกติแล้วอ่ะมันจะกระเด็นอ่ะ ลักษณะมันจะอยู่ที่ประมาณนี้ อันเนี้ยมันจะกระเด็นได้ คือตอนที่น้องวิ่งนะ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยสูงเงี้ยออกครับ ออกมีบ้างฮะแต่เล็กน้อย แต่มันก็ยังดีกว่าแบบที่ถาดต่ำ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ถาดสูงอยู่ที่ 15 เซนครับ ตรงนี้ก็สูงด้วย แล้วก็เปิดด้านหน้าได้กว้างด้วย ส่วนถ้าเราไม่เปิดตรงนี้ แล้วก็จะล้วงอย่างนี้ก็ได้ เพราะเนื่องจากว่ากรงแต่ละอันน่ะ การวางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ถูกไหม บางคนก็อาจจะวางแบบทับอย่างนี้เลย ถ้าวางทับนี้ด้านบนคุณก็เปิดไม่ได้ แต่คุณก็ยังเปิดตรงนี้ได้อยู่ดี ซึ่งมันกว้างมากพอด้วยนั่นเองนะครับ สามารถวางทับๆซ้อนๆกันได้เลยเนาะ 3 ชั้นกำลังดี